สวัสดีค่ะ วันนี้เบนพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน Your Career สองพันสิบสอง ค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้น ตามเบนเข้าไปข้างในเลยค่ะสำหรับบรรยากาศงานในครั้งนี้คึกคักแต่เช้าเลยนะคะ สังเกตได้จากคลื่นมหาชนขนาดมหึมา เดินหน้าเข้าร่วมลงทะเบียนสมัครงานกันอย่างล้นหลาม ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงภาวะความกล้าเปลี่ยนงานของคนวัยทำงานยุคใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถท่ามกลางโลกแห่งการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง โดยจากสถิติที่ศึกษาวิจัยผ่านมาพบว่าช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงช่วงมีนาคม ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่มีสถิติการเปลี่ยนงาน และหางานของพนักงานทุกระดับตั้งแต่ระดับ Top Executive มาจนถึงพนักงานระดับปฏิบัติการของทุกภาคธุรกิจสูงที่สุดเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้ก็จัดได้ว่าเป็นการตอบโจทย์ใน timing ที่เหมาะสม ซึ่งช่วยลดอัตราการว่างงานของประเทศให้ลดลงได้อีกด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลากว่า สิบสอง ปี ที่เว็บไซต์ชั้นนำด้านการสมัครงานออนไลน์ของไทย อย่าง nation e jobs dot com ที่ให้สมาชิกสามารถหางานด้วยการฝากประวัติและสมัครงานออนไลน์ ในตำแหน่งงานคุณภาพที่อัปเดตทุกวัน ปัจจุบัน nation e jobs dot com มีสมาชิกฝากประวัติการทำงานกว่า ห้าแสน รายในระบบ และมีเครือข่ายสื่อที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งหนังสือพิมพ์ สื่อเว็บไซต์ สื่อทีวี และสื่ออื่น ๆ พร้อมจัดกิจกรรมการตลาดอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นงานในวันนี้ค่ะ งานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Live to Work Work to Live งานคือชีวิตและชีวิตเท่ากับงานค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านเผดิมชัยสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยค่ะการสมัครงานในครั้งนี้เป็นการสมัครงานผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เมื่อลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อย ผู้สมัครก็จะได้รับ วาย ซี Smart Card ซึ่งทำให้การสมัครงานง่ายและรวดเร็วมากขึ้น สะดวกจริงๆเลยล่ะค่ะ ตำแหน่งงานคุณภาพในวันนี้จัดไว้สำหรับสมาชิกผู้เข้าร่วมงานถึง หนึ่งหมื่น อัตรา จากองค์กรชั้นนำของไทยกว่า หนึ่งร้อย องค์กรทีเดียวเลยนะคะ ส่วนโอกาสแห่งความก้าวหน้าที่องค์กรชั้นนำต่างๆ จัดไว้สำหรับผู้สมัครจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปเริ่มต้นกันที่สายงานทางด้านการธนาคารและการเงินกันเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อชาตยานะคะ สิริสวัสดิ์เป็นรองผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรค่ะ
ครับผมเอ่อเลิศสินสมุทรกิจไพศาลนะครับอ่าตำแหน่ง Recruit Manager ครับผม
จำนวนของพนักงานของเราที่เปิดรับในวันนี้ค่ะ น่าจะมีร่วมร้อย position ขึ้นไปอะนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าในปีหน้าเราจะมีการขยายเอ่อสาขาของธนาคารค่อนข้างเยอะอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน เอ่อตำแหน่งในสำนักงานใหญ่แล้วก็ประจำสาขาทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเราจะโฟกัสทั้งทางด้านกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี และ Corporate Banking อะนะคะ
นอกเหนือจากของธนาคารกรุงศรีแล้วนะครับ เรายังมีบริษัทในเครือที่เข้าร่วมกับเราอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีของบริษัท เอ ว าย แคป ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสายของบัตรเครดิตนะครับ นอกเหนือจากมาผู้ผู้สมัครเนี่ยเข้ามาที่งานในวันนี้เนี่ยคงไม่ได้สมัครแล้วได้แต่ของธนาคารอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะได้ ในส่วนงานของบริษัทในเครือของเราด้วยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทางคุณชาตยาบอกนะครับ มีหลายร้อยอัตรานะครับ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามานะครับ กับที่บูธของเรานะครับ สำหรับในเรื่องของ สวัสดิการของพนักงานนะครับ หรือในเรื่องของการเติบโตเนี่ยธนาคารกรุงศรีเนี่ยเรามอบโอกาสให้กับ พนักงานทุกท่านเลยนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้ามาร่วมจอยกับธนาคารกรุงศรีเนี่ยในเรื่องของ benefit หรือในเรื่องของเงินนะครับ ก็ competitive นะครับ สามารถจ่ายแบบแข่งขันได้กับเจ้าอื่นๆนะครับ รวมถึงในเรื่องของการให้การเติบโตในเรื่องของความรู้นะครับ ที่นี่เราก็มีระบบของการฝึกอบรมที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับ ก็สามารถให้พนักงานเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ ไม่เฉพาะแต่คนที่มีประสบการณ์การทำงานแล้วนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยมีประสบการณ์หรือเป็นพวกเฟชชี่นะครับ สามารถมาร่วมเรียนรู้แล้วก็เริ่มเติบโตได้กับธนาคารกรุงศรีของเราครับผม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนเรื่องเงินเรื่องง่าย
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนเรื่องเงินเรื่องง่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโอนะครับ สุเมธวงศ์ชาสินนะครับ ก็ปัจจุบันทำอยู่ในตำแหน่ง Recruiter นะครับ แล้วก็ความประทับใจกับธนาคารกรุงเทพเนี่ยคือว่าเรามองว่าที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ทำงาน แต่เรามองว่าเป็นบ้านของเราเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยูกินะคะ พิมพจีทัศธรรมกุลค่ะ ก็ตำแหน่งก็คือ Recruiter ของธนาคารกรุงเทพเช่นเดียวกันค่ะสำหรับความประทับใจนะคะ ก็เช่นเดียวกันที่นี่เหมือนที่บ้านเลยค่ะ มีความอบอุ่น วัฒนธรรมองค์กรหรือว่าสวัสดิการต่างๆเนี่ยค่อนข้างดูแลเราได้อย่างดีมากค่ะ เช่นเดียวกันวันนี้เรามางาน The Nation ที่จัดขึ้นทุกๆปีนะคะ Nation Your Career สองพันสิบสอง ก็รู้สึกอบอุ่นไม่แพ้กันบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว วันนี้ธนาคารมาเปิดรับจำนวนเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเรามีการขยายสาขานะครับ ทั้งในงาน front นะครับงานสายธุรกิจแล้วก็งาน support เนี่ยกว่าเกือบ สองพัน ตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนตำแหน่งงานเนี่ยเรามีรองรับทั้งน้องๆที่เพิ่งจบการศึกษาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น customer service ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นงานคณะสินเชื่อนะครับ รวมทั้งตำแหน่งงานสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ ที่เป็น mid career หรือว่า ไอ ที ก็จะมีงานพวกกลุ่ม finance marketing operation ต่างๆ มากมาย
ยังไงก็ขอเชิญทุกๆท่านเข้ามาร่วมงานค่ะ มีองค์กรชั้นนำมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ธนาคารกรุงเทพที่เดียวนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนวันนี้เลยละกันนะคะ วันนี้บรรยากาศคึกคักมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกๆปี ต้องขอบคุณ The Nation มากนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ Nation eJobs มากที่ให้โอกาสธนาคารกรุงเทพมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน
ธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจุฑามาศยอวิทยานะคะ ก็วันนี้เอ่อมาจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งดูพวก Channel ของทางธนาคารนะคะ พวกสื่อต่างๆในการเปิดรับสมัครงานค่ะ ตอนนี้เราก็จะเปิดรับในจำนวนในจำนวนหนึ่งอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงปลายปีด้วย เราก็เลยจะมีแบบหลายตำแหน่งงานมากมาย โดยเฉพาะตอนนี้เราก็จะมีตรงด้านของ trainee นะคะที่ เอ่อเป็นที่นิยมของหลาย ๆ บริษัท เพื่อที่จะเราจะเอาตรงเนี้ยค่ะ ไปพัฒนาเด็ก ๆ ที่เพิ่งจบใหม่ แล้วก็จะพัฒนาเป็นผู้บริหารในอนาคตต่อไปนะคะ วันนี้เราก็จะมีเปิดรับทางด้าน ไอ ที Finance Wholesale Banking Group หรือด้าน Support ต่างๆ มากมายค่ะ ค่ะก็การเอ่อส่งใบสมัครนะคะ ตอนนี้เรามีหลายช่องทางมาก ตอนนี้เราก็สามารถกระจายไปตาม Facebook เอส ซี บี Thailand นะคะ Twitter หรือว่าเว็บของแบงก์เอง เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ อีกทั้งเรายังมีการสามารถที่จะฝากใบสมัครไว้กับทาง Nation eJob ได้เช่นกันค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ครั้งแรกไม่มีขอบเขต First is endless.